เพิ่งเลิกงานค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นนะคะ นี่จะทำอะไรกิน ยำมาม่า ใส่หมูสับ นี่ ยำเลย กินง่ายๆ วันนี้อยากกินเส้นๆ ซื้อหมูมาทำข้าวต้มให้น้องโซเฟียเหลือก็เลย ทำอันนี้เลย แซ่บไหมเนี่ย โอ้แซ่บ ผัก มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ ต้นขึ้นช่าย ผักเยอะๆ ใส่ลงไปเลย นี่ทุกคน ยำยำยำ ยำง่ายๆ กินคนเดียว พี่แฟรงค์ยังไม่กลับ พี่แฟรงค์ไปทำงานต่างอำต่างถิ่นต่างอำเภอวันเนี้ย ไปซ่อม ซ่อมรถเข็นให้คนแก่ เทบัวเลยทุกคน ดู ผักสดๆ น้องโซเฟียก็จามชิดๆอยู่นู่น อืม ไม่มีเนื้ออะไรนะ มีแต่เนื้อสับ มีแต่หมูสับทุกคน หมูสับ หมูสับ นี่ ยำค่ะ ยำมาม่าใส่หมูสับ กินง่ายๆ สบายๆ สไตล์แม่จอย ผักเหรอ ผักมีอันนี้ ถั่วลันเตากับ กะหล่ำปลี มาจ้า มาจ้าทุกคน อืม มาโซยกันเลยทีนี้ โซยกันแซ่บๆเลย ยำแซ่บๆ ตอนนี้เวลา ห้าโมงครึ่ง กินยั่วคนที่เมืองไทย ดึกแล้วเนี่ย ที่เมืองไทยอ่ะ ดูทุกคน ยำมาม่าใส่หมูสับ น้ำยำใส่น้ำปลาร้าด้วย แซ่บ อืม เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์น้องโซเฟียว่าเป็นไงบ้างวันนี้ อาการเป็นยังไงบ้าง อืม อร่อย หิว คนที่เมืองไทยอย่าดูนะเนี่ยช่วงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวอ้วน หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศ ผักกะหล่ำ จะต้มมาม่ากินเฉยๆมันก็น่าเบื่อนะ ต้นอันนี้สดดีหอมด้วย อืม วันนี้ขายของตั้งแต่เช้า ไม่มีลูกค้าเลย ลูกค้าเข้าประปรายมาก ได้ขายของดีตอน บ่ายสามครึ่งทุกคน อืม บ่ายสามครึ่งถึง สี่โมงครึ่ง หนึ่งชั่วโมง วันนี้ รวมยอดวันนี้ได้เจ็ดพัน เจ็ดพันโครน ถือว่าโอเคอยู่ ไม่มากไม่น้อยกำลังดี อืม พริกสิบเม็ด คำหนึ่ง อร่อย เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์น้องโซเฟีย ว่าอาการน้องโซเฟียเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ แฟนคลับเป็นห่วงหนูว่าหนูเป็นยังไงบ้าง บอกแฟนคลับสิ เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม ค่อยยังชั่วยัง ค่อยยังชั่วยัง บอกสิ ค่อยยังชั่วแล้วค่ะ พูด
ฮะ
หนูค่อยยังชั่วแล้วค่ะ หนูเริ่มจะหายดีแล้วค่ะ โชว์สิ
กินอยู่
ดู น้องสุทำ
กินอยู่เนี่ย
ทำข้าวต้มให้น้องโซเฟีย หน้าตา ตัวร้อนอยู่นะเนี่ย ดูตาสิ แม่ว่าหนูแพ้เกสรดอกไม้แน่เลย นันดาซอนนา ที่มันดอกต้นไม้ที่มันเพิ่งขึ้นอะ ขึ้นใหม่อะ อืม อ่ะขอบคุณแฟนคลับหน่อย แฟนคลับบอก
ให้หนูกินดิ
วางก่อนหนูกินอิ่มแล้ว แม่จะได้ปิดคลิปไง
อะไรนะ
ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่เป็นห่วงหนู
อือฮึ
พูดสิ ขอบคุณ
ขอบคุณ
ที่เป็นห่วงหนู
ที่เป็นห่วงหนู
นะคะ
นะคะ
หายดีแล้ว โอเคขึ้นแล้ว ดูสดสดน้ำข้าวต้ม
ให้หนูกินคนเดียวค่ะ
<laughs> โอเค bye bye ก่อน